อย่างนี้เหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนะไปไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 อ่า อ่าลุงไปต่อเลยลุงเอ้ย ฮะ ต้องหลบป่ะแต่จะแบบ เออมันใกล้จะถึงแล้วเนี่ยพ่อหนุ่ม มันเหมือนมีแรงดึงดูดเข้ามาหาเราเลยเนี่ยดูดิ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  ไอ้ก้อนพวกเนี้ยอันนั้นแน่อันนั้นแน่อันนั้นแน่ อันนั้นโอ้โห เจริญเถอะเร็วๆค่อยๆคิดค่อยๆคิดมันไม่ทันแล้วดิปัญหาสวย ดี ไปไหนของมันวะ